สะดุดตาด้วยประกายจากเข็มกลัดที่ได้จากการนำโลหะเงินชุบ3สี ทอง ทองคำขาวและแบล็กลอเดียม มาบิดเป็นรูปทรงแปลกตาดูทันสมัยไปในที ยิ่งได้นายแบบมาดเท่อย่างหลุยส์สกอตมาเป็นผู้สวมใส่ ก็ยิ่งช่วยให้ผลงานดูโดดเด่นยิ่งขึ้น นี่เป็นฝีมือการออกแบบของสุพัฒนาลิ่มวงศ์ที่คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในโครงการประกวดออกแบบเครื่องประดับครั้งที่ 7 ของสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ และเป็นหนึ่งในผลงานที่ถูกนำไปพัฒนาและผลิตจำหน่ายจริง เพื่อผลักดันอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยสู่ตลาดโลก งานออกแบบเครื่องประดับก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพชรพลอยเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะอย่างพี่ออมก็ใช้ผ้าไหมไทยในการออกแบบเครื่องประดับด้วย รวมถึงการใส่อะไรไทยๆลงไปในงานออกแบบเหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นชิ้นนี้นะคะ ที่ตั้งชื่อว่าถ้วยเดียวกันค่ะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากน้ำพริกนะคะ ก็ต้องลองไปถามคนออกแบบดูว่าตอนนั้นนี่หิวน้ำพริกอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอยากกินน้ำพริกกะปิพอดี
แล้วก็ได้ข่าวว่าคุณแม่ทำให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างชิ้นนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เป็นได้ทั้งแหวนแล้วก็เข็มกลัด2อย่างในชิ้นเดียวด้วยละค่ะ การนำเรื่องราวจากสิ่งของในชีวิตประจำวันเป็นแรงบันดาลใจให้งานออกแบบ ไม่เพียงได้ชิ้นงานที่น่าสนใจและมีความหมาย หากยังเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เพิ่มคุณค่าให้ผลงานเป็นมากกว่าแค่เครื่องประดับ ที่สุพัฒนาใช้พัฒนาผลงานของตัวเองตลอดมา
เหมือนเอาจริงๆเครื่องประดับมันชิ้นเล็กแต่มันอยู่ใกล้กับจิตใจคนมากกว่าเสื้อผ้าอีกนะคะหนึ่งคือมันมีมูลค่าถ้าเข้าใจง่ายๆเลยก็คือมันมีมูลค่าแต่ว่าเอาจริงๆมันเป็นอะไรที่ เสื้อผ้าอย่างเงี้ยเราใส่เราต้องเปลี่ยนทุกวันใช่ป่ะคะแต่ถ้าเหมือนมีเครื่องประดับแทนใจหรืออะไรที่มีความหมายสักอย่างหนึ่งแล้วเราสามารถใส่ติดตัวได้อาจจะเป็นจี้หรือแหวนหรืออะไรเงี้ย มันจริงๆมันมีเรื่องของคุณค่าค่ะเขามาเกี่ยวข้อง มากกว่าความสวยงาม
อย่างแรกคือคงต้องเลือกอะไรที่เข้ากับตัวเราก่อนนะครับ คือ ไม่ดูแบบขัดกับความเป็นเรานะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาต้องดูกับชุดด้วยที่วันนั้นจะใส่ว่าเราจะใส่ชุดประมาณยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็สำหรับผมแล้วผมคงเน้นเครื่องประดับที่อาจจะดูเรียบๆง่ายๆดูมีความเป็นผู้ชายเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ความยากของงานออกแบบไม่เพียงขึ้นอยู่กับการสร้างคุณค่าให้ผลงาน หากโจทย์ที่สำคัญที่สุดคือทำอย่างไรให้ดึงดูดใจผู้สวมใส่ และต้องอาศัยความรู้เรื่องคุณสมบัติของอัญมณีแต่ละประเภท รวมทั้งความละเอียดแม่นยำ เพราะหากคลาดเคลื่อนแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้เครื่องประดับดูด้อยค่า เครื่องประดับฝีมือคนไทยถือเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกติด1 ใน 5 ของประเทศ หากอุปสรรคในขณะนี้คือยังขาดการพัฒนาด้านดีไซน์และรูปแบบให้เหมาะสมกับตลาดแฟชั่น
แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ในสถานการณ์โลกของการออกแบบณปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แค่เพียงวาดดีไซเนอร์บอกว่าดี แล้วก็โอเค แต่ว่าเราจะต้องนำผลงานต่างๆ ที่เราวาดเนี่ยมา develop ก็คือมาคิดเพิ่มเติม หรือว่าตัดทอนให้เหมาะกับ ตลาดแล้วก็ให้เหมาะกับเทรนด์หรือว่าแฟชั่น หรือว่า ความน่าสนใจในตัวงานเนี่ยให้มันเด่นขึ้น
การที่ผู้หญิงคนเราจะเลือกเครื่องประดับเพื่อที่จะใส่ไปงานอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะต้องมาจากชุด และก็กาลเทศะของงานวันนั้นด้วยนะคะเราก็จะเลือก piece ที่เข้ากันได้นะคะแต่ทีนี้ว่าเรื่องของอุตสาหกรรมแฟชั่น เสื้อผ้ากับอุตสาหกรรมเครื่องประดับมันยังไงมันก็ต้องไปด้วยกัน เพราะสุดท้ายแล้วผู้หญิงที่จะซื้อคนที่เป็นผู้บริโภคมันก็ต้องใส่พร้อมกันนะคะ
งานออกแบบเครื่องประดับของไทยมีจุดแข็งเรื่องแรงงานราคาถูก และแหล่งวัตถุดิบคุณภาพดี โดยเฉพาะพลอยสีที่เป็นอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น โดยปัจจุบันนี้อัญมณีในการผลิตเครื่องประดับนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านและทวีปแอฟริกา แม้ศาสตร์การออกแบบเครื่องประดับในประเทศไทยอาจจำกัดอยู่เพียงคนเฉพาะกลุ่ม หากการเปิดเวทีให้นักออกแบบรุ่นใหม่ได้แสดงฝีมือ ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยให้วงการออกแบบเครื่องประดับในบ้านเราตื่นตัวมากขึ้น และเตรียมความพร้อมเพื่อแข่งขันและแลกเปลี่ยนทางฝีมือกับประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต เวนิกา วิชัยวัฒนา ThaiPBS รายงาน